มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มโปรยทาน แหวนทองฝังเพชร หลุดกระเด็น ประกาศให้รางวัลคนที่นำมาคืน จากที่มี เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่าพี่พงษ์โลตัสอยุธยาโพสต์ตามหาแหวนทองคำฝังเพชร หลวงพ่อเพิ่ม วัดป้อมแก้ว จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยระบุว่าหายตอนโปรยทานที่วัดหัวคุ้ง ในงานอุปสมบทนาคเพชร วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาที ท่านใดเก็บได้นำมาคืน มีรางวัลให้ ห้าหมื่น บาท แหวนสร้าง เก้าสิบเก้า วง คุณพี่พงษ์โลตัส ศูนย์ แปด ห้า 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 หก หก ห้า สอง สี่ หากใครนำไปขายแล้วมีความผิดทางกฎหมาย เหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ เกิดขึ้นที่วัดหัวคุ้ง ตำบลล้อม อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายณัฐพงษ์เล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในงานบวชของลูกชาย ปกติตนเองก็จะระวังตัวอยู่แล้ว โดยการถอดแหวนที่นิ้วมือข้างขวาออกทั้งหมด แต่ตนเองลืมถอดแหวนทองคำฝังเพชร หลวงพ่อเพิ่ม วัดป้อมแก้ว พระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่สวมใส่ อยู่ที่นิ้วนางข้างซ้ายออก ขณะตนเองใช้มือข้างซ้ายหยิบเหรียญโปรยทานโยนออกไป แหวนพระที่สวมใส่อยู่ที่นิ้วก็หลุดไปตาม จังหวะนั้นตนเองรู้ว่าแหวนหลุดออกจากนิ้วมือ ก็มีการหยุดโปรยทานทันที และพยายามตามหาแต่ไม่เจอ เพราะวันนั้นทั้งแขกและคนอื่นที่ไม่ใช่ญาติก็มาแย่งทานกันเยอะมาก จึงหาไม่เจอ ตนเองได้ประกาศเสียงตามสายภายในงานหากใครเก็บแหวนได้ให้นำมาคืน แต่ก็ยังไม่มีใครนำมาคืน จึงได้นำคลิปวิดีโอดังกล่าว ซึ่งเพื่อนถ่ายเอาไว้ ตอนที่แหวนหลุดออกจากนิ้วมือมาประกาศตามหาเนื่องจากแหวนทองคำฝังเพชรหลวงพ่อเพิ่ม วัดป้อมแก้ว ถูกสร้างขึ้นมาเพียง เก้าสิบเก้า วงเท่านั้น ตอนที่ท่านยังมีชีวิต ตอนนี้มูลค่าประมาณ หนึ่งแสน บาท ถ้าซื้อขายในวงการพระ แต่ที่สำคัญมันมีมูลค่าทางจิตใจกับตนเองเป็นอย่างมาก จึงได้นำคลิปมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ตามหา หากใครพบเห็นและนำมาคืนจะมอบเป็นเงินสดให้ ห้าหมื่น บาท โดยได้ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภ.ภาชี หากพบว่ามีการนำไปซื้อขายจนถูกจับได้ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ